วิเคราะห์ข่าวเข้มจับประเด็นข่าวข้นกับสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม
ดูจะเป็นเรื่องสวนทางกันอย่างสิ้นเชิงแหละครับในขณะที่ผู้คนทั้งประเทศกำลังชื่นชมยินดีในการที่ได้เฝ้ารับเสด็จหรือการได้ชมการถ่ายทอดสดผ่านโทรทัศน์ทุกช่องถึงพระสุขภาพพลานามัยขององค์พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวที่ทรงแข็งแรงพระพักตร์แจ่มใสเสด็จต่อไปปฏิบัติพระราชกรณียกิจที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาทุ่งมะขามหย่องอีกด้านหนึ่งสสจำนวนหนึ่งได้เสนอพรบนิรโทษกรรมแม้จะเรียกชื่อว่าปรองดองต่อสภาเป็นวาระเร่งด่วนเนื้อหามีไม่กี่มาตราแต่ว่าชัดเจนแหละครับนั่นก็คือการทำให้ทักษิณพ้นผิดและต้องคืนทรัพย์สมบัติให้กับทักษิณบ้านเมืองประชาชนกำลังมีความสุขการเสนอประเด็นแบบนี้ออกมามีแต่จะนำความขัดแย้งต้องจับตาแหละครับสถานการณ์นี้ดูท่าว่าไม่น่าจะจบกันง่ายๆสนธิยาน ชื่นฤทัยในธรรมรายงาน